สวัสดีจ้าทุกคนสำหรับคลิปนี้เราจะมาทำการรีวิวแป้งด้วยกันทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว ซึ่งแป้ง สิบเอ็ด ตัวนี้มีอะไรกันบ้างนั้น เราไปดูกันเลย ก็จะขอเอ่อไล่เรียงจากราคาถูกไปราคาแพงเนาะตัวแรกเลยที่จะนำมาทำการรีวิวสำหรับแป้งตัวนี้นั่นก็คือแป้ง เซนโดริรู้จักกันไหมเอ่ยเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักเพราะว่าเป็นแป้งที่ราคาถูกมากรู้สึกรู้สึกราคาต่อตลับถ้าจำไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ที่ราวๆแปดสิบบาทอ่ะราวๆอยู่ประมาณนี้อืมซึ่งถามว่าเจ้าตัวนี้ใช้แล้วเป็นยังไงคือก่อนอื่นเลยตอนแรกบอกเลยว่าไม่รู้จักแป้งตัวนี้แล้วคือ ได้ไปเปิดตามอินเทอร์เน็ตแล้วเขาก็รีวิวว่าเป็นแป้งที่ใช้ดีตัวหนึ่งราคาถูกและใช้ดีมากๆเขาเรียกกันว่าแป้งกระเทยซึ่งเราก็แบบเอ๊ะแป้งกระเทยแป้งอะไรวะเออเราก็ <laughs> ลองไปหาซื้อดูตัวนี้เราซื้อได้ตามพวกตลาดอะเออพวกตลาดที่แบบจะมีตลาดนัดขายของถูกๆพวกแป้งถูกๆอะไรอย่างงี้เครื่องสำอางถูกๆก็จะมีขายก็เลยซื้อมาลองใช้ดูก็เออตรงที่กล่องเขาเขียนเอาไว้ว่าให้ใช้พับของเขาที่แถมมาเนี่ยเดี๋ยวเปิดพับให้ดูเรียกเป็นพับแบบนี้ พับพับแบนมากพับนี่คือไม่เหมาะแก่การใช้ในชีวิตประจำวันเลยเพราะเป็นพับที่แบบ มันไม่โอเคอ่ะอืม ก็เป็นพับแบบนี้ที่เขาแถมมาให้แล้วเขาบอกว่าให้ใช้พับชุบน้ำแล้วทาแป้งทากับแป้งชุบน้ำแป้งทา ไปที่ผิวขอบอกว่าเนียนเฟอร์เนียนมากเนียนบอกว่าปกปิดหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างคือรองพื้นนี่ไม่ต้องใช้เลยอะแต่ว่าจะแอบหนานิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้หนามากเกินไปคือถ้าสมมติว่าใครแบบอยากได้งานผิวที่เป๊ะๆจริงๆอย่างเช่นอยากจะได้งานผิวที่แบบสำหรับโชว์ขึ้นเวทีอะไรแบบนี้อันนี้ใช้ได้เลยโดยที่ไม่หนาจนมากเกินไปเหมือนกับพวกแป้งเมเยอร์อะไรประมาณนั้นน่ะเนาะหรือว่าหรือว่าจะเอามาทากับผิวตัวก็ได้ก็จะช่วยให้ผิวตัวของเรานั้นดูเนียนแล้วก็ดูกระจ่างใสขึ้นประมาณหนึ่งโดยที่ไม่ดูเฟกจนเกินไปก็นี่แหละชุบน้ำแล้วก็โปะแป้งแล้วก็ทาแต่ว่าถามว่าทาแบบปกติเป็นอย่างไร เออส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าทาปกติอืมก็ใช้ได้ประมาณนึงแต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกแบบว่า อ่าดีจนแบบว่าอู จนน่าตกใจอะไรขนาดนั้นก็โอเคถามว่าช่วยคุมมันไหมก็ไม่ได้ช่วยคุมมันอะไรแต่ว่าเป็นแป้งที่ถามว่ามันก็โอเคกับราคานะเพราะว่าราคาขนาดนี้ถือว่าเออดีเกินคุณภาพราคาของแป้งของเขาอ่ะอืม ก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้โดยที่แป้งไม่ดูหนามากจนเกินไปแต่ว่าจะแอบเนื้อจะค่อนข้างที่จะ matte จะค่อนข้างที่จะ matte ใครที่บอกว่าหน้าแห้งอาจจะไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันจะดูน่าจะดูกร้านๆน่าจะดูด้านๆไปนิดนึงแต่ใครที่แบบว่าเออผิวมันก็เออน่าจะโอเคกับคุณอืมโอเคต่อไปแป้งตัวที่สองแป้งตัวที่สองก็ตัวนี้เลย เชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักเนาะ Mistine Ribbon คือตัวนี้จะบอกว่าเป็นแป้งที่ เอ่อรู้สึกราคาจะอยู่ที่ร้อยกว่าๆนะหาซื้อได้ง่ายมากเชื่อว่าเธอน่าจะรู้ว่ามันซื้อได้ที่ไหน เออเป็นแป้งที่เออมี shimmer ผสมอยู่เป็น shimmer เล็กๆ ที่แบบว่าถ้าไม่สังเกตถ้าไม่สังเกตจะมองไม่เห็น ตอนแรกซื้อมาใช้แบบเฮ้ยมันก็เป็นแป้งเนื้อ matte ธรรมดาแต่พอมองจริงๆ มันมี shimmer เล็กๆอยู่เออ shimmer ตรงของแป้งตัวนี้จะสามารถมองเห็นได้เฉพาะบางแสง ถ้าสมมติคุณอยู่ในแสงไฟที่เป็นไฟสีเหลืองๆนวลๆบางทีอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่า shimmer มันจะกลืนไปกับแสงไฟ แต่ถ้าสมมติไปอยู่ตามแสงสีขาวอย่างเงี้ยอ่ะมันอาจจะเห็นชัดขึ้น แล้วก็เป็นแป้งที่มีน้ำหอมผสมอยู่ น้ำหอมจะเป็นกลิ่นแบบกลิ่นตุ่นๆกลิ่น สไตล์ของมิสทีนนะถ้าถ้าใครเคยใช้แป้งของมิสทีนคุณน่าจะนึกกลิ่นของเขาออกเนาะถ้าสมมติว่าใครไม่ชอบตรงนี้ ไม่ชอบ shimmer หรือไม่ชอบน้ำหอมที่ผสมอยู่ขอให้ข้ามไป แต่ถ้าใครไม่หมาย จะบอกว่าแป้งตัวนี้เป็นแป้งที่ไม่ช่วยในการควบคุมความมัน แล้วก็เป็นแป้งที่เวลาเราทาแล้วเนี่ย ถ้าใช้พัฟทาจะได้ feeling ประมาณว่า อืม มันจะนวลนวลนวลผิวแต่ว่า ถามว่ากลืนไปกับผิวโดยสิ้นเชิงไหมก็ไม่อาจจะเห็นแบบเป็นเป็นผงผงแป้งนิดนึงอยู่บนผิวหน้าของเรา แต่ว่าถ้าเราใช้แปรงในการเกลี่ยแป้งตัวนี้ ส่วนตัวส่วนตัวรู้สึกว่าผลลัพธ์จะออกมาโอเคกว่าการใช้พัฟที่เขาแถมมาให้เนาะ แต่พัฟเขาก็ให้มาอันนี้เป็นพัฟที่เออค่อนข้างที่โอเคนะ เนื้อนุ่มแล้วก็เนื้อดูแบบไม่ไม่ลื่นผิวจนเกินไป ระหว่างวันใช้แล้วไม่เป็นคราบระหว่างวัน คือถึงแม้ว่าคุณจะแบบหน้ามันหรือเหงื่อออกอะไรอย่างเงี้ยแป้งก็ยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเออคุณต้องการที่จะ touch up ระหว่างวัน แนะนำว่าให้เช็ดเอาซับเอาความมัน <laughs> ออกไปนิดนึงก่อนที่จะทาแป้งเข้าไป เพราะไม่งั้นมันอาจจะทำให้เกิดการเป็นคราบได้ถ้าสมมติว่าเราทาแป้งทับไปเลย โดยที่ไม่ซับหน้าก่อนเนาะ แล้วก็ความติดทนคือรู้สึกว่าเรื่องของความติดทนเนี่ยยังไม่ค่อย work มากจนน่าประทับใจเท่าไหร่รู้สึกว่ามันแอบหลุดอะเวลาเราใช้ไปสักประมาณสองชั่วโมงอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแป้งมันเริ่มเริ่มหายไปแล้วเราก็ต้องแบบเติมแป้งใหม่หาแป้งตัวต่อไปที่เราจะมาทำการรีวิว ก็จะยังอยู่ในแบรนด์ของ Mistine อยู่แต่ว่าจะเป็นตัวนี้เลย Mistine Diva อืมซึ่งเป็นแป้งที่เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักราคาใกล้เคียงกันกับเจ้าตัวเมื่อกี้นี้เนาะเจ้า Mistine Ribbon เป็นแป้งที่ มีน้ำหอมผสมอยู่เหมือนกับ Mistine Ribbon กลิ่นคล้ายกันมากกลิ่นเหมือนกันเลยอืมแล้วก็เป็นแป้งที่ถามว่าโอเคไหมกับราคาคือค่อนข้างที่จะโอเคมากเมื่อเทียบกับราคานะเป็นแป้งที่เวลาเราทาไปแล้วเนี่ยจะได้ลุคที่ค่อนข้างที่จะเป๊ะผิวเนียน เนียนมากเนียนมาก ถ้าใช้แปรงในการเกลี่ยคือรู้สึกว่าจะโอเคกว่าการใช้พัฟในการเกลี่ยเพราะว่ามันจะดูเอ่อเป็นธรรมชาติมากกว่าจะดูไม่หนาจนเกินไปเหมือนกับใช้พัฟแต่ถามว่าใช้พัฟได้ไหมมันก็ได้นะแต่ว่าถ้าใครที่แบบไม่ชอบรู้สึกว่าไม่ชอบ feeling ในการทาแป้งที่แบบดูโบ๊ะเกินไปดูแน่นเกินไปก็อาจจะไม่โอเคแนะนำว่าให้ใช้แปรงดีกว่าสำหรับเจ้าแป้งตัวนี้อืมก็เป็นแป้งที่ค่อนข้างหนาทาแล้วหน้าเป๊ะแต่ว่าถามว่าระหว่างวันระหว่างวันใช้แล้วเป็นยังไงคือ ระหว่างวันเนี่ยคือรู้สึกว่าเป็นแป้งที่เราค่อนข้างที่จะต้องเช็คสภาพผิวหน้ากันนิดนึง คือถ้าคุณไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในห้องแอร์แบบสบายๆ แบบถ้าคุณแบบว่าใช้ชีวิตแบบว่าเอ่อผจญภัยนิดนึง เจอแดด เจออะไรๆแล้วแบบมีเหงื่อ มีเหงื่อหน้ามันอะไรแบบนี้ อาจจะไม่รอดก็ได้เพราะว่าเออเวลาเหงื่อออกเยอะๆ หรือหน้ามันเยอะๆ มันจะทำให้รู้สึกว่าแป้งเนี่ยมันจะเป็นคราบแล้วก็เหมือนเป็นเป็นสังขยานึกภาพออกป่ะ เออ มันจะไม่โอเคมากๆ คุณต้องหมั่นเช็คหน้านิดนึง ถ้าคุณไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในห้องแอร์เนาะสำหรับเจ้าแป้งตัวนี้ แต่ถามว่าติดทนไหมติดทนดีดีมากสำหรับแป้งตัวนี้ อืมสำหรับแป้งตัวต่อไปตัวที่สี่ก็คือแป้งตัวนี้เลย Q Press Ivory อ่าเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเพราะว่าคนใช้เยอะมาก <laughs> สำหรับแป้งตัวนี้แล้วก็แป้งตัวนี้แบบอุ้ยหล่นสำหรับเจ้าแป้ง Q Press ตัวนี้ ขอบอกว่าเป็นแป้งที่หนา แป้งตัวเมื่อกี้ มิสซีดีว่าตัวเมื่อกี้บอกว่าหนาเนี่ยตัวนี้หนากว่าจ้าเออเป็นแป้งที่หนามาก คือคิดว่าตัวนี้ไม่เหมาะกับผู้ชาย ผู้ชายจะไม่แนะนำเลยแป้งตัวนี้ เพราะว่ามันหนาเกินไปทาแล้วรู้สึกว่ามันมันมันเป็นการโบกแป้งมหกรรมการโบกแป้งที่ทำให้หน้าของนั้นดูโป๊ะเกินไปเนาะเออเหมาะกับคนที่แบบต้องการแบบว่าแป้ง อะไรสักตัวหนึ่งราคาไม่แรงมาก แล้วก็หน้ากริปกริปมากๆ หรือว่าคนที่บอกว่าต้องการที่จะใช้แป้งในการแบบ อาจจะถ่ายวิดีโอแบบเนี้ย โดนแสงไฟเยอะๆ ตัวเนี้ยจะโอเคกับคุณมากๆ เพราะว่ามันจะทำให้หน้าของคุณนั้นดูแบบ flawless ผิวแบบดูแบบว่าเออเป๊ะจริงๆ เนียนจริงๆ แต่ว่าถ้าสมมติใช้ในชีวิตประจำวันก็ เอออาจจะไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่เพราะว่ามันหนาเกินไปอืมแล้วก็อาจจะไม่แนะนำสำหรับคนที่หน้ามันมากๆสำหรับแป้งตัวนี้ มันจะทำให้เออเวลาหน้ามันแล้วปุ๊บผิวเวลาผิวมันออกมาน้ำมันออกมาจากผิวหน้าของเรา มันจะดู เห็นเป็นสภาพแบบว่ารูขุมขนที่แบบมันจะเน้นให้เห็นรูขุมขนชัดเจนยิ่งขึ้นเวลาผิวมัน แป้งกับผิวหน้าของเรานะแอบ drop ระหว่างวันนิดนึงคือใช้ไปตอนแรกก็โอเคนะ แต่ว่าเวลาพอระยะเวลาผ่านไปสักสองชั่วโมงอย่างเงี้ยรู้สึกว่าหน้ามันคล้ำขึ้นนิดหน่อย แต่ว่าเรื่องนี้แล้วแต่คนเออบางคนอาจจะไม่ drop บางคนอาจจะ drop อันนี้ต้องไปลองใช้กันเองเนาะราคาราคาอยู่ที่ประมาณสองร้อยนิดๆแต่ว่าราคาก็จะอยู่ rate ราคาเดียวกับแป้งเจ้าสองตัวเมื่อสักครู่นี้ หาซื้อได้ตามพวกเอ่อช็อป Q Press หรือว่าพวกร้านขายเครื่องสำอางถูกๆนี้จะมีขาย แต่สำหรับแป้งตัวนี้ถ้าสมมติว่าคุณซื้อมาแล้วแล้วแบบว่าเอ่อจะใช้ไปทั้งหมดโดยที่ไม่อยากจะให้แบบว่าหน้าของเรานั้นมันดูหนาจนเกินไปแนะนำวิธีการใช้ ถ้าสมมติคุณใช้กับพับ ปาดแป้ง ก่อนที่จะทาบนผิวหน้าของเราให้เอาแป้งตบทิ้งก่อน แล้วก็ทาหน้า วิธีการนี้จะทำให้แป้งของคุณนั้นดูไม่หนาจนเกินไป แล้วก็ สามารถใช้ได้อย่าง happy อ่ะแล้วผิวจะดูโอเคมากๆ ตัวต่อไปที่เราจะทำการรีวิวนั้นเป็นแป้งของนี่เลย Maybelline Dream Matte เออไม่แน่ใจว่ามีขายในประเทศไทยหรือเปล่า รู้สึกว่าไม่น่าจะมีเนาะแต่ว่ารู้สึกว่ามันบูมมากๆตอนที่ออกมา ทุกคนแบบ เฮ้ย ฉันอยากจะลองใช้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันชื่อมันบอกว่า matte แล้วคนไทยส่วนมากผิวมันไงแล้วก็อากาศบ้านเรามันร้อนเออเราก็อยากจะลองใช้แป้งที่ดูเป็น matte รู้สึกว่าดูคุมมันอะไรอย่างนั้นเนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปว่ากันว่าเป็นยังไง ก่อนอื่นเลยเรามาดูที่ packaging อันค่อนข้างที่จะประหลาดพิลึกนิดนึง เพราะว่าตอนแรกซื้อมาแบบงงไม่รู้ว่ามันเปิดยังไงวิธีการเปิดแป้งตัวนี้อย่างนี้ปึ๊บแต่ว่าถ้าเราจะเปิดข้างล่างเอาพับมันไม่ได้แง้มลงมา มันบิดอย่างนี้ปึ๊บอ่ากระจกอยู่ตรงนี้กับพับ พับขอบอกว่าเป็นพับที่เอ่มเลวร้ายที่สุดเลยก็ว่าได้ <laughs> เท่าที่เคยเจอมาในชีวิตของการซื้อแป้งพับมาใช้ เป็นเป็นพับที่แบบว่าไม่เหมาะอย่างยิ่งกับการนำมาใช้กับการทาหน้าในชีวิตประจำวันไม่โอเคมากเพราะว่าไม่โอเค เก็บก็สไลด์ปิดเข้าไปปึ๊บแบบนี้อ่าเป็นตลับที่ออกแบบมาอย่างมหัศจรรย์พันลึก ส่วนตัวเนื้อแป้งตัวเนื้อแป้งนั้นคือหลายๆคนเนี่ยได้ยินว่าชื่อมันบอกว่า Dream Matte มีคำว่า matte อยู่ แน่นอนว่าเป็นแป้งที่ค่อนข้างที่จะ matte กับผิวเราเมื่อเราทาไปแล้ว แต่ถามว่าการคุมมันในเรื่องของการคุมมันดีขนาดนั้นไหมคือส่วนตัวส่วนตัวความรู้สึกส่วนตัวรู้สึกว่ามันไม่ได้ดีเลิศเวอร์อะไรขนาดนั้นในเรื่องของการคุมมันเนาะส่วนระหว่างวันเป็นอย่างไร คือระหว่างวันรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะโอเคหน้าไม่เป็นคราบหน้าไม่เป็นคราบ ถ้าคุณเป็นคนที่แบบมีรอยผิวลอกหน้าลอก อาจจะแบบว่าเกิดจากหน้าแห้งเกินไปก็ดีหรือว่าเกิดจากพวกผลิตภัณฑ์ทาสิวพอทาสิวแล้วผิวบริเวณนั้นจะลอกก็ดี ตัวนี้จะไม่เหมาะกับการเอามาทาทับบริเวณนั้น เพราะมันจะทำให้เกิดการเป็นคราบบริเวณนั้นมากยิ่งขึ้น แล้วก็เออถ้าใครจะสั่งซื้อพวกตามออนไลน์เลือกสีให้ดีนิดนึง เพราะว่าสีเขาเฉดสีเยอะมาก ค่อนข้างที่จะเลือกยากหน่อย ส่วนตัวบอกเลยว่า <laughs> ซื้อมาผิดสีว่ะ เป็นอันนี้มันเป็นสี sand medium หนึ่งคือตอนแรกนึกว่านึกว่าจะพอดีไง แต่ซื้อมาแล้วขาวไปหน่อยก็เลยเออไม่ค่อยได้ชอบใช้เท่าไหร่เนาะ ราคาราคารู้สึกจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าเป็นแบบราคาแบบพวกเว็บ pre-order อะไรอย่างเงี้ย ราคาจะอยู่ราวๆสามร้อย สี่ร้อยอะไรประมาณเนี้ยอืมแต่ว่าถ้าแบบว่าเป็นราคาอเมริกาเลยมันอยู่ แค่ประมาณไม่น่าจะถึงสองร้อยบาทอะมันถูกมากสำหรับแป้งตัวนี้ ตัวต่อไปเราข้ามจากแป้งไทยมาเป็นแป้งสัญชาติเกาหลีมันดีกว่านั่นคือแป้งตัวนี้เลย แป้งมาโย มาโยอ่าเป็นแบรนด์ที่เอ่อของเกาหลีคือแบรนด์ของ Beauty Credit เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินแป้งมาโยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะดังในโลกโซเชียลอยู่พอสมควร ก็เลยไปตำมา เพราะว่าทนกระแสไม่ไหวว่าเฮ้ยมันเจ๋งอย่างนั้นอย่างนี้โดนเพื่อนกรอกหูได้ไงเออก็เลยแบบต้องไปซื้อมา ตัวนี้เราซื้อมาฝากน้องซื้อมาจากเกาหลีเพื่อนน้องไปเกาหลี ฝากซื้อมาได้ราคาสองร้อยเจ็ดสิบบาท ส่วนตัวนี้เราใช้สีเบอร์ยี่สิบเอ็ด เบอร์ยี่สิบเอ็ด เป็นคน เอ็น ซี ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เผื่อใครซื้อใช้ตามก็ประมาณนี้ เออเป็นแป้งที่ ทาแล้วจะได้ feeling บางเบา บางเบาผิวมาก เอ่อเหมาะแก่การแบบว่าใช้ในการเซ็ต รองพื้นได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องทาแป้งฝุ่นก่อนแล้วทาแป้งแข็งตามตัวนี้ โดยที่ไม่รู้สึกว่าหน้าเป็นคราบหรือว่าหนักหน้าจนเกินไป ใช้พับในการทาก็โอเคอยู่ไม่หนาจนเกินไป ก็ใช้ได้อยู่สำหรับใช้ในการ touch up หน้าระหว่างวันก็อืมค่อนข้างที่จะโอเคนะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเอ่อซับหน้าก่อนก็ได้ทาทับไปเลยก็ได้ แต่ว่าถ้ามีเหงื่อเยอะมากๆ หรือหน้ามันมากๆ ก็แนะนำให้ touch up ก่อนนิดนึงก็ดีอืมส่วนตัวนี้เป็นแป้งที่เวลาทาเราจะได้ feeling แบบว่าเอ่อหน้าเบาๆ เบาๆผิวดูไม่โบ๊ะแป้งมากเกินไป แล้วก็จะได้เนื้อ matte แต่ว่าไม่ได้ matte จนดูแบบว่าอืมดูแห้งดูแบบว่าด้านจนเกินไปขนาดนั้นจะดูไม่ matte เวอร์เกินไป ส่วนในเรื่องของการคุมมันนั้น ส่วนตัวนะไม่ได้รู้สึกว่าช่วยคุมมันอะไรดีอะไรขนาดนั้นเลย เป็นแป้งที่แบบการคุมมันเฉยๆมากสำหรับเรา อืมแต่เห็นบางคนเขาก็บอกว่าเอ๊ะมันใช้แล้วมันคุมมันดีอะไรอย่างนั้นแต่ว่าเอ๊ะทำไมเราใช้แล้วเฉยๆนะ <laughs> อันนี้ก็ลองไปใช้กันดูเนาะสำหรับเจ้าแป้งตัวนี้ Beauty Credit หรือแป้งมาโย อันนี้มีอยู่หลายสูตรนะ คือถ้าใครจะซื้อมาใช้ตามไปดูกันให้ดี คือเขาจะมีสูตรสีเงินอันนี้เป็นสีเงิน แล้วก็มีสีรู้สึกมีสีชมพู แล้วก็อะไรอีกสีนะจำไม่ได้แล้วลองไปดูกันให้ดีเนาะสำหรับสูตรของเจ้าแป้ง Beauty Credit ตัวนี้ โอเค ตัวต่อไปที่เราจะมาพูดถึงกันนั้น เมื่อกี้เป็นแป้งเกาหลีไปแล้ว ตัวต่อไปนี้จะเป็นแป้งของประเทศญี่ปุ่นนั่นก็คือตัวนี้เลย แป้งเซซาน อ่าอันนี้จะเป็นตัวรุ่นใหม่ เอ่อ รุ่นใหม่สำหรับคลิปที่เราเพิ่งถ่ายไปวันนี้นะ อนาคตหลังจากคลิปนี้มีรุ่นใหม่ออกมาไหน อันนี้คือจะไม่ใช่รุ่นใหม่นะ <laughs> โอเคป่ะ คือรุ่นเก่าเนี่ยเขาจะเป็น เอ่อ ตลับยาวๆอย่างนี้ เป็นแนวดาวแบบนี้ อ่า แต่ตัวนี้รุ่นใหม่ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งได้ทำการพัฒนาเนื้อแป้งให้ดีขึ้นกว่ารุ่นเก่ามากๆ ถามว่าดียังไง คือรู้สึกว่าเป็นแป้งที่เหมาะในการใช้กับอากาศประเทศไทยมากๆ คือถ้าคุณเป็นคนที่ผิวมันอย่างเงี้ย อันนี้จะเป็นแป้งที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยทีเดียว เป็นแป้งที่คุมมันได้โอเค คือส่วนตัวนะ ได้เจอแป้งที่ใช้แล้วคุมมันดีมากๆ ก็คือแป้งลอล่า ลอล่าตลับสี่เหลี่ยม อ่า ตอนนี้คุมมันดีมาก ซึ่งตัวเนี้ยเกือบ เกือบจะเทียบเท่าลอล่าได้เลย แต่ว่าแน่นอนว่าราคาต่างขนาดนั้น อ่า อันนั้น อันนั้นยังโอเคกว่า แต่ว่าถ้าหาตัวไหนแก้ขัดในการคุมความมัน เป็นแป้งคุมความมัน ตัวนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่แนะนำ feeling ในการใช้แป้งตัวนี้ คือเมื่อเราทาไปแล้วจะเป็นแป้งที่การปกปิดปานกลาง แต่ว่าเราแบบสามารถบิว บิวความหนาได้ไง ถ้าสมมุติว่าเราใช้แปรงในการทาแป้ง หรือใช้พับแต่ว่าปัดแป้งไม่มาก เราก็จะได้ feeling แบบ เบาๆ ใสๆ หน้าดูไม่หนักจนเกินไป แต่ว่าถ้าปาดแป้งเยอะนิดนึงก็จะปกปิดปานกลางหรือหนาก็สามารถเพิ่มขึ้นได้ตามปริมาณแป้งที่เราปาดออกมาเนาะแต่ถามว่าตัวนี้คือจะไม่ค่อยแนะนำถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนที่หน้าแห้งแล้วแบบมีบริเวณผิวหน้าที่แบบว่าอาจจะลอกๆนิดนึงอาจจะเป็นขุยเป็นอ่าอาจจะลอกอ่ะคือเวลาทาแล้วมันอาจจะก่อให้เกิดการเป็นคราบตามบริเวณนั้นได้อันนี้ก็จะไม่โอเคราคาตัวนี้เออคือเขาจะขายเวลาเขาขายเขาขายแยกนะจะขายแยกแป้งกับตลับคือถ้าซื้อทั้งแป้งแล้วก็ตลับรู้สึกราคาจะอยู่ราวๆประมาณห้าร้อยบาทซื้อตามวัตสันหรือว่าตามเคาน์เตอร์ของเซซานก็จะมีขายจ้ะ อ่าแป้งตัวต่อไปนั้นเป็นแป้งแบรนด์คนไทยนั่นก็คือแป้งยี่ห้ออีลิเซ่รุ่น Butterfly อาจจะเป็นหน้าตาแบบนี้เป็นตลับสีดำกลมๆแบบนี้อืมเป็นแป้งที่ขอบอกว่าเป็นแป้งที่เอ่อโอเคมากกับการใช้ในประเทศไทยคือเป็นแป้งที่เวลาเราทาไปแล้วจะได้ feeling แบบว่าเอ่อ เบาๆใสๆหน้าดูไม่หนาไม่หนักมากเกินไปสามารถทาหลังจากการทารองพื้นได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้แป้งฝุ่นในการเซตรองพื้นก่อนเพราะว่าเป็นแป้งที่ทาแล้วมันไม่หนามากเราก็เลยสามารถที่จะใช้แป้งตัวนี้ทาทับได้เลยใช้พับทาก็ได้นะ โดยที่มันไม่หนาจนเกินไปไม่จำเป็นจะต้องใช้แปรงก็ได้ก็ ลักษณะแป้งก็จะเป็นอย่างนี้ตลับก็จะเป็นอย่างนี้อ่าสีดำ แบบนี้อืม แน่นอนว่าเป็นแป้งที่เบาสบายผิวระหว่างวันไม่ก่อให้เกิดการเป็นคราบเลยสักนิดเพราะว่าแป้งนั้นดูเบามากถึงแม้ว่าจะโบ๊ะจะโบกไปกี่รอบก็ตามโดยใช้พับในการทาก็ดูไม่หนาเลย แล้วก็ระหว่างวันเนี่ยแป้งตัวนี้เหมาะแก่การเป็นแป้งที่พกติดกระเป๋าเพื่อใช้ในการทัชอัพระหว่างวันอันนี้ใช้ได้โอเคมากเพราะว่าเออมันเป็นแป้งที่เบาไงถึงแม้ว่าคุณจะไม่เอ่อทำการซับเอาความมันของคุณออกจากผิวหน้าหรือเหงื่อออกจากผิวหน้าทาแป้งตัวนี้โปะทับไปเลยโดยการใช้พับทาก็ไม่ทำให้เกิดการเป็นคราบ เมื่อเราทาทับไปแล้วอันนี้เจ๋งมากในเรื่องของตรงนี้อ่ะตัวต่อไปที่เราจะมาทำการรีวิวก็เป็นตัวนี้เลยแป้งของ บี เอส ซี รุ่น Bio Perfect จะเป็นตลับสีม่วงแบบนี้เปิดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้อ่า หน้าตาคล้ายๆกับเซซานเมื่อสักครู่นี้ด้านในนะเป็นแต่ว่าดูตรงตัวเนื้อแป้งเนี่ยตัวเนื้อแป้งของเขาจะมีสองสีนี่จะเป็นเฉดที่เอาไว้สำหรับทาผิวหน้าปกติส่วนตรงนี้จะเป็นเอาไว้ทำไฮไลท์แล้วก็ตรงนี้จะมี shimmer เล็กๆผสมอยู่แต่ตรงนี้จะไม่มี shimmer อ่าเราถามว่า feeling ในการทาเนี่ยใช้แล้วเป็นยังไงคือเป็นแป้งที่ปกปิดปานกลางอืมแต่ว่าเอ่อไม่ได้ช่วยในการควบคุมความมันสำหรับเจ้าแป้งตัวนี้นะแล้วก็เป็นแป้งที่รู้สึกว่าใช้แปรงในการทาจะสวยกว่าการใช้พับพอรู้สึกว่าใช้พับเนี่ยแป้งมันดูออกมาผลลัพธ์ออกมาไม่โอเคเพราะว่าเวลาทาไปแล้วเนี่ยมันจะดูแบบว่า เป็นผงๆแล้วมันจะดู powdery นิดนึงแล้วก็จะดูแบบว่าอืมอาจจะเป็นคราบ คราบแป้งที่เห็นได้ชัดว่าเฮ้ยทาแป้งมาอ่ะมันจะดูเป็นแป้งอยู่บนผิวหน้าดูไม่โอเคแล้วก็จะแอบหนานิดนึงแต่ว่าถ้าใช้แปรงในการทาจะดูโอเคกว่าแต่ว่าใช้แปรงเนี่ยก็เวลาปาดแปรงไปเคาะทิ้งนิดนึงแล้วทาผลลัพธ์จะสวยกว่าการใช้แปรงปาดไปแล้วทาเลยเพราะว่ามันจะทำให้หน้าเราดูนวลกว่าดูไม่เป็นผงแป้งมากเกินไปสำหรับเจ้าแป้งตัวนี้เนาะเอาถามว่าเป็นคราบไหมระหว่างวันใช้แล้วโอเคไม่ค่อยเป็นคราบเท่าไหร่ถ้าไม่ได้ไปผจญภัยกับชีวิตมากจนเกินไปตัวนี้ถือว่าเป็นแป้งที่ คุ้มค่าแก่การลงทุนอีกตัวหนึ่งตัวนี้หาซื้อได้ตามเคาน์เตอร์ บี เอส ซี หรือบูธ บี เอส ซี มีตามโลตัสมีขายแต่ว่ารุ่นนี้ไม่ไม่แน่ใจว่ามีขายหรือเปล่านะตามโลตัสอะเพราะว่าเคยไปลองเดินเดินส่องๆดูรุ่นนี้ไม่ไม่ค่อยเจอแฮะอืมก็ลองไปหาซื้อดูราคาอยู่ที่ราวๆเจ็ดร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยประมาณเนี้ยถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่ะแป้งตัวต่อไปที่จะนำมาทำการรีวิวก็คือแป้งตัวนี้เลย มิซูมิซูอ่าเป็นแป้งที่เชื่อว่าน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาสำหรับหลายๆคนเนาะแป้ง packaging ที่แบบว่าดูแบ๊วๆดูสวยงามแบบเจ้าหญิงอะไรแบบนี้ก็จะมีห้อยๆตรงนี้อ่า เปิดมาข้างในก็เป็นหน้าตาแบบนี้ ตรงกระจกก็จะมีลวดลายนิดนึงสวยงามข้างล่างก็จะเป็น พับแบบนี้ สวยงามแบ๊วๆอ่าอันนี้จะเป็นรุ่นตลับสีม่วงสำหรับเจ้าแป้งตัวนี้ราคาราคาบอกเลยว่าถ้าคุณซื้อที่เคาน์เตอร์ ซื้อที่เคาน์เตอร์จะหลักพันนิดๆถ้าจำไม่ผิดแต่ว่าถ้าคุณไปซื้อตามเว็บไซต์หรือไปหิ้วมาโดยตรงจากเกาหลีราคาจะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยบาทแป้งตัวนี้เมื่อทาแล้ว feeling เราจะได้ประมาณเป็น มันจะเบาๆเบาๆผิวหน้าดูไม่หนักจนเกินไปอาจะดูนวลๆเบาๆแบบเหมาะกับคนที่ไม่ต้องการทาแป้งแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราโบกแป้งมาหนาจนเกินไปตัวนี้จะตอบโจทย์กับหน้าคุณมากเพราะว่าทาแล้วน่าจะดูไม่หนักแล้วก็ถามว่าคุมความมันเป็นยังไงบ้างตัวนี้จะไม่ช่วยในเรื่องของการคุมความมันเลยแต่ว่าทาแล้วน่าจะดูแบบว่าดูผิวหน้าสุขภาพดีแล้วก็สามารถทัชอัพระหว่างวันได้เป็นอย่างดีโดยที่คุณไม่ต้องกังวลว่าน่าจะเป็นคราบแต่อย่างใดตัวนี้จะเหมาะมากๆกับการพกระหว่างวันแล้วก็ทัชอัพหน้าแล้วก็ ถืออาจจะบอกว่าถือใช้สวยๆเพราะว่าตลับก็สวยไง <laughs> เอาเป็นแป้งที่รู้สึกว่าการติดทนเนี่ยแอบด้อยไปนิดนึงส่วนตัวกับหน้าของเรานะรู้สึกว่ามันแอบหลุดบ้างถ้าวันไหนใช้แป้งตัวนี้แล้วไม่ได้อยู่ในแอร์แป้งตัวนี้จะแอบหลุด อ่าต่อไปเป็นแป้งตัวสุดท้ายแล้วที่เราจะนำมาทำการรีวิวนั่นก็คือแป้งตัวนี้เลย Laura Mercier เป็นแป้งรุ่นใหม่ล่าสุดล่าสุดเลยที่เขาเพิ่งออกมาเป็นรุ่นตลับกลมตัวนี้อืมคือถ้าใครจำได้ว่าเราเคยรีวิวแป้งลอร่าไปตัวที่แล้วเป็นตัวตลับเหลี่ยมตัวนี้เป็นตัวโปรดของเราเลยส่วนเจ้าตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ออกมาคือจะแตกต่างจากตัวที่แล้วอยู่พอสมควรสำหรับเจ้าแป้งตัวนี้ ราคาบอกราคาก่อนเลยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ราคาเคาน์เตอร์เนาะ ก็มีหลายสีมาก เฉดสีมีให้เลือกเยอะมาก ไปเลือกที่เคาน์เตอร์ดู แล้วก็ อ่ะสำหรับเจ้าแป้งตัวนี้เป็นแป้งที่เอ่อเวลาเราทาแล้วเราจะได้ feeling ที่เอ่อ แอบหนานิดนึง เป็นแป้งที่ปกปิดดีมาก ขอบอกว่าปกปิดดีมาก ถ้าสมมติว่าคุณมีรอยสิว หรือมีสิวอยู่ แล้วคุณเน้นการทาแป้งตัวนี้ ใช้แป้งตัวนี้ทาเฉพาะจุด ขอบอกว่าสามารถปกปิด ริ้วรอยได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยโดยที่ไม่ต้องพึ่งรองพื้น ลองมาแล้วคือแบบว่าโอ้แบบอึ้งนิดนึง คือค่อนข้างที่จะประทับใจสำหรับผลในการปกปิดพวกริ้วรอยต่างๆ แต่ว่าแน่นอนว่าต้องหนาแน่นอน ถ้าเราจะใช้ในการปกปิดจุดเหล่านั้น อืม แต่ว่าทาแล้วรู้สึกว่าไม่ตกร่อง ไม่รู้สึกว่าหน้าดูเป็นคราบแต่อย่างใดเนาะ แต่สำหรับแป้งตัวนี้นะ ใช้ไประหว่างวันคือเพื่อนของเราใช้แล้วเขาเกิดประสบการณ์การออกซิไดซ์ระหว่างแป้งกับผิวหน้า คือแป้งเนี่ยสี drop ลงเข้มขึ้น คือทั้งนี้ทั้งนั้นไปเลือกสีแป้งให้เหมาะกับสีของคุณด้วย คือเขาจะมีเฉด ไปทางส้มแล้วก็เฉดไปทางเหลือง ซึ่งไปเลือกให้ดีให้เหมาะกับผิวของคุณไม่งั้นแป้งอาจจะเกิดการ drop ได้ระหว่างวัน แล้วก็ผลลัพธ์เวลาเราใช้ไประหว่างวันเนี่ยคือ แป้งจะไม่ matte จะไม่ matte ซะทีเดียวเหมือนกับเจ้าตัวรุ่นเก่าที่เป็นตลับสี่เหลี่ยม แล้วก็จะไม่ได้ช่วยในการควบคุมความมันให้ดีเท่ากับตัวสี่เหลี่ยมตัวรุ่นเก่า ถ้าใครต้องการเนื้อ matte แล้วก็คุมมันดีให้กลับไปหาตัวสี่เหลี่ยมรุ่นเจ้าตัวสี่เหลี่ยม แต่ถ้าใครต้องการแป้งที่ ดูมีความชุ่มชื่นอยู่ในผิว ดู หน้าดูสุขภาพดี ผิวหน้าดูสุขภาพดี โดยที่หน้าเรานั้นดูไม่ matte ดูไม่แห้งจนเกินไป ตัวนี้จะตอบโจทย์กว่าแป้งตัวนั้นเนาะอ่ะก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวแป้งด้วยกันทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว ซึ่งการรีวิวเนี่ยอาจจะไม่ครอบคลุม อาจจะไม่ละเอียดมาก ถ้าใครต้องการรีวิวแป้งตัวไหนอย่างละเอียดเดี๋ยวจะทิ้งบล็อกให้ลงไปตามหาอ่านดูสำหรับแป้งแต่ละตัวเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนสำหรับคลิปหน้าเรามีอะไรจะนำมาทำการรีวิวนั้นอย่าลืมติดตามชมกันเนาะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วจ้ะบ๊ายบาย